น้องเก็บผักไปคั่นส้ม สวัสดีทุกๆ คนนะจ๊ะ มาเก็บผักไปคั่นส้มจ้ะพี่น้อง ผักงามงาม มันผักเขียวปีออกดอกแล้ว เพิ่นห่อจนแก่นขอหล่อได้จ้ะ ห่อแล้วเพิ่นก็ออกดอก เนี่ยห่อแบบนี้ เอาแต่ไส้มันไปดอง คือสิแซ่บ อ่อนๆ ให้ลองดู ยังงามเลยจ้า กับผักค้างบ้าน ปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กิน พอได้อยู่ได้กินจ้ะ มะเขือเทศ <laughs> ปีนี้มะเขือเทศบ่งาม กระเจี๊ยบก็มีจ้ะ กำลังเป็นหน่วย นี่ก็ผักกาดขาว ห่อเลยนะจ๊ะ ห่อดีดี แน่นดี ได้เวลาเก็บกินแล้ว เก็บไปขายก็ได้ แน่นปังเลย ไปกินพันปลาก็แซ่บเลยจ้ะ ผัก กินสดก็แซ่บ ผักแบบนี้ เอาไปเฮ็ดกิมจิเนาะ คือเมืองนอกเพิ่นเฮ็ดแหม ผักปลูกเองปลอดสารพิษจ้ะ บ่ได้ใส่ยา ใส่แต่ฝุ่นขี้งัว บ่มียาฆ่าแมลงจักชนิด <laughs> แม้แต่อย่างเดียวก็ไม่ฉีด